Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ OKR Weekly นะ เป็นรายการที่เราจะมาพบกันในทุกวันพุธนะครับ ก็เริ่มจัดมาตั้งแต่ต้นปีนะ แล้วก็ถ้าเกิดใครยังไม่เคยได้ฟังเลย เพิ่งเข้ามาใน episode นี้ episode แรกท่านย้อนหลังไปฟังได้นะครับ ทุกวันพุธนะครับ ก็ไล่เรียงกันมาเรื่อยๆนะ ผมจัดมาตั้งแต่เรื่องว่า OKR มันคืออะไรนะครับ มันมีประโยชน์ต่อองค์กรยังไงนะครับ ไล่ไปถึงเรื่องของ เอ๊ะเราจะเอา OKR ไปใช้ในการประเมินผลดีไหม หรือว่าถ้าไม่ใช้ประเมินแล้วทำไมคนถึงอยากทำ OKR มันไปสร้างแรงจูงใจภายในได้อย่างไรนะครับ แล้วก็เริ่มต้นวิธีการเขียน Objective แล้วก็สัปดาห์ที่แล้วก็จบในเรื่องของการเขียน Key Result การตั้งเป้าหมายต่างๆนะครับ สัปดาห์นี้อยากจะมาชวนคุยเรื่องของการนำเอา OKR ไปใช้นะครับ เขียนเนี่ยก็ก็เรื่องหนึ่งนะครับ มีหลายคนหลายท่านก็บอกว่าจริงๆเขียนมันไม่ได้ยากอะไรหรอก มันยากตอนเอาไป implement ใช้นะครับ ผมอยากจะขออนุญาตแนะนำแล้วกันนะครับว่ามันมี step นะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเจาะลงไปในทีละเรื่องนะว่าถ้าสมมุติว่าท่านเป็นองค์กรหรือจะเป็นหน่วยงานก็ได้นะ OKR ไม่จำเป็นต้องเป็นทั้งองค์กรหรอก แล้วท่านอยากจะเอา OKR ไปใช้เนี่ยท่านจะเริ่มต้นยังไงดี step ที่หนึ่งเนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะครับคือการให้ความรู้ความเข้าใจ เพราะเท่าที่ผมเจอนะครับ หลายองค์กรที่เอา OKR ไปใช้แล้วมันไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยมันเกิดขึ้นจาก เรายังไม่ได้เข้าใจมันดีพอฮะ เราก็เลยเอาไปใช้แบบเหมือนกับเครื่องมือเดิมๆผมไม่ได้บอกว่าเครื่องมือเดิมๆมันมันมันแย่นะ แต่พอเอาไปใช้แล้วมันไม่ได้ต่างจากเดิมเนี่ยมันจะเจอคำถามกลับมาว่า แล้วทำไมเราต้องใช้อันนี้ด้วยอ่ะ บางองค์กรเนี่ยเขาเอา OKR ไปใช้ก็เหมือนกับ เค พี ไอ เดิมๆนั่นแหละ ก็ก็เรียนอีกทีนึงว่า ถ้าท่านอยากรู้ว่า OKR ต่าง เค พี ไอ ยังไงผมก็เคยจัดตอนนั้นไปแล้วหนึ่งตอนเลยนะ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยถ้าท่านตอบคำถามนี้ไม่ได้มันก็แค่งานเพิ่มงานซ้ำซ้อนถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรานำไปใช้เนี่ยเราต้องศึกษาให้ดีก่อน ไม่ว่าท่านจะศึกษาจากหนังสือจากคอร์สออนไลน์จะเรียนเชิญวิทยากรท่านใดผมเชื่อนะครับวิทยากรท่านที่มีความเชี่ยวชาญเรื่อง OKR เนี่ยท่านก็ก็รู้แหละว่า OKR มันคืออะไรนะครับเพียงแต่ว่ารายละเอียดบางเรื่องบางอย่างอาจจะไม่ได้พูดตรงกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกเลยนะผมคิดว่า มันมีโอกาสทำได้แบบนั้นนะครับคือหมายถึงว่าบางท่านก็อาจจะบอกทำแบบนี้ดีกว่าผมมาฟังอาจารย์นพดลอาจารย์นพดลบอกว่าทำแบบนี้ผมชอบมากกว่าก็แล้วแต่นะครับอะไรที่เหมาะกับองค์กรท่านนะสิ่งนั้นถูกเสมอนะ คราวนี้ ทำศึกษาทำความเข้าใจให้ดีเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมอยากให้ท่านเริ่มต้น ในการออกแบบ เขียน OKR นั่นแหละครับนะถ้าท่านศึกษาข้อแรกมาดีเนี่ยท่านจะเขียนเป็นนะครับอะไรคือ O อะไรคือ เค อาร์ ซึ่งแปลว่า Key Result เนี่ยนะครับเขียนกันยังไงแบบไหนนะครับ เริ่มเขียนครับยังยังไม่ต้องกลัวว่าอุ้ยเดี๋ยวเขียนแล้วผิดนะเดี๋ยวมันไม่ perfect ผมเรียนท่าน ง่ายๆแบบนี้ว่า ผิดมันไม่ได้ทำให้องค์กรท่านเจ๊งหรอกเอาเอาตรงๆนะอย่าไปกลัวครับถ้าถ้ากลัวแล้วเดี๋ยวท่านจะไม่ได้ทำเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มออกแบบเริ่มเขียนให้มันสอดคล้องกันนู่นนี่นั่น แต่ถ้ามันไม่สอดคล้องก็ไม่เป็นไรครับ เรียนรู้ไปด้วย learning by doing นะ เขียนเสร็จ ถึงขั้นที่ สาม ก็คือท่านต้องเอาไปปฏิบัติ ซึ่งวันนี้ผมก็จะเล่าให้ฟังถึงกระบวนการต่างๆ ที่มักจะเกิดขึ้นนะครับ สิ่งหนึ่งที่ท่านต้องทำก็คือการ communicate บอกเขาให้ชัดเจนนะครับว่า แต่ละคนมีหน้าที่ทำอะไรนะครับ เขียน OKR แล้วยังไงต่อชีวิตเขาเขียนเสร็จแล้วก็เลิกทำหรือเปล่า หรือยังไงหรือมันไปประเมินผลงานเขาหรือเปล่า ซึ่งผมวงเล็บไว้แล้วนะครับ บอกไว้แล้วว่าไม่ควรเอาไปประเมินนะว่าใครควรจะได้โบนัสมากน้อยแค่ไหน เพราะมันขัดกับหลักการ OKR นะครับ ก็ สื่อสารทำความเข้าใจแล้วก็นำไปใช้นะครับ ทดลองนะครับ มันไม่มีใครรู้ตั้งแต่แรกหรอกต่อให้เป็น โอ้จะเป็นผู้เชี่ยวชาญ OKR ยังไงเนี่ยเขายังไม่รู้จักองค์กรท่านดีพอที่จะบอกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้สำเร็จแน่นอนบางทีเนี่ยมันต้องเรียนรู้ระหว่างทาง บางอย่างที่ทำในองค์กร A สำเร็จอาจจะมาใช้ในองค์กร B แล้วไม่สำเร็จ บางอย่างใช้ A ไม่สำเร็จแต่ B เนี่ยชอบมากก็ได้นะครับ แต่ว่าหลักการทั่วไปเนี่ยมันไม่ไม่หนีกันหรอกครับนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมว่าขั้นสุดท้ายนะคือกล้าที่จะเริ่มปฏิบัตินะครับ คือบางทีเนี่ยบางคนก็จะบอกว่าอุ้ยยังไม่ยังไม่ชัวร์อย่าพึ่งเลยนะครับ เราก็จะเห็นเขาว่าอย่าพึ่งเลยไปตลอดกาลนะเพราะนั้นเนี่ย ผมผมแนะนำว่า OKR เนี่ยสำหรับผมนะ ผมไม่เห็นว่ามันจะมีdownside สักเท่าไหร่ downside คือแบบ เอา worst case scenario ของการใช้ OKR เนี่ยผมยังไม่เคยเห็นว่าองค์กรกำลังกำไรอยู่ดีๆ พอใช้ OKR แล้วองค์กรขาดทุนแล้วก็ล้มละลาย ยังไม่เคยเห็นเคสนั้นเลยนะ เพราะ OKR มันเป็นการตั้งเป้าหมายในสิ่งที่สำคัญ และพยายามติดตามเป้าหมายนั้นนะ ผมก็ยังนึกไม่ออกว่ามันจะไปทำร้ายองค์กรอย่างไร worst case scenario ของผมเนี่ยก็คือเสียเวลาทำ แล้วผมผมเรียนตรงๆแบบนี้ว่าเสียเวลาทำมันคงไม่ได้เสียเยอะหรอก เพราะว่าองค์กรที่ทำแล้วมันไม่สำเร็จส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยสนใจที่จะทำสักเท่าไหร่อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในเวลาที่เสียไปอาจจะ สิบ นาที เขียนมั่วๆมาแล้วก็ไม่มีการติดตาม แล้วสุดท้ายก็บอกว่าไม่เห็นมัน work เลยแล้วก็ทิ้งไป แต่ท่านก็จะเสียเวลาไป สิบ นาทีอ่ะถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เริ่มต้นครับ แล้วจดไว้นะครับ อะไรที่ท่านทำแล้วล้มเหลวทำแล้วไม่ดี แล้วก็หาทางกันใหม่นะครับ ปรับหาหาเขาเรียกว่า fine tune นะฮะก็คือพยายามปรับให้เจอ practice ที่มันตอบโจทย์เราจริง ๆ นะครับ อันนี้ก็คือกระบวนการกว้างๆนะครับ ก็คือ หนึ่ง เราต้องทำความเข้าใจ สอง คือการเขียนออกมาออกแบบออกมา สาม คือการ communicate อธิบายว่าเราจะไปใช้ทำอะไรยังไง ใครมีหน้าที่ทำอะไร แล้วก็ สี่ คืออ การเริ่มต้นทำนะครับ คราวนี้กระบวนการทั้ง สี่ กระบวนการนี้ ถ้าท่านไม่มีเจ้าภาพ แล้วท่านคาดหวังว่า เฮ้ย คุณก็เริ่มกันเองสิ ก็ฟังอาจารย์นพดลเขามาพูดใน OKR Weekly แล้วก็ไปเริ่มกันสิ ผมว่ายากนะ ไม่ว่างานใดก็ตามเนี่ย ถ้าถ้าบอกว่าถ้าครั้งแรกมาบอกว่าทุกคนเริ่มอ่านหนังสือกันเองนะ ทุกคนเดี๋ยวอัปเดต OKR กันนะ เขียน OKR กันนะ แล้วก็ปล่อยนะ ผมคิดว่ามันขับเคลื่อนได้ยาก เพราะฉะนั้นคนคนหนึ่งเนี่ยที่จะมีบทบาทสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ที่จะทำให้การนำเอา OKR ไปใช้ประสบความสำเร็จเนี่ย มีชื่อเรียกว่า OKR Champion หรือบางที่เขาเรียกว่า OKR Master นะครับ ก็จะเรียกแบบไหนก็แล้วแต่นะครับ ก็คือ OKR Champion หรือ OKR Master เนี่ยคือคนที่มีความรู้เรื่อง OKR มากเพียงพอที่จะไปแนะนำคนอื่นได้ จริงๆ บทบาทของ OKR Champion หรือ OKR Master เนี่ยสำหรับผมเนี่ยบทบาทสำคัญมี สอง บทบาท จริงๆ มันมีบทบาทมากกว่านี้เยอะนะ แต่ว่าเอาสำคัญสำคัญเนี่ยมี สอง บทบาท บทบาทแรกเนี่ยก็คือบทบาทในการให้ความรู้ ผมเรียนแบบนี้ครับ ไม่ว่าท่านจะไปเชิญวิทยากรท่านไหนไปบรรยาย ให้กับองค์กรจะกี่ครั้งกี่หนก็แล้วแต่เนี่ย ท่านคาดหวังว่าบรรยาย สาม ชั่วโมง หก ชั่วโมง จะเอากี่ชั่วโมงก็แล้วแต่เนี่ย แล้วทุกคนจะ get เลย ทุกคนจะเข้าใจ OKR ไปตลอดกาลเนี่ย ผมว่ามันมันเป็นการคาดหวังที่สูงไปสักนิดนึงนะครับ ผมไปบรรยายหลายที่ก็ดูเหมือนกับว่าเขาจะเข้าใจนะ แต่ สาม วันถัดมาเขาอาจจะลืมไปแล้วก็ได้ หรือหลายๆ ครั้งหลายๆ คนก็ไม่ได้เข้ามาฟังการบรรยายครั้งนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาเริ่มทำเนี่ยเขาก็จะเจอเกิดคำถาม อันนี้คือเรื่องปกติฮะ เอ๊ะ Objective เขียนอย่างนี้ถูกไหม เอาแล้ว Objective มันต้องลิงก์กับใครหรือเปล่า แล้ว Key Result มันต่างออกจาก Objective ยังไง เอ๊ะ แล้วตัวเลขมันจะอยู่ตรงไหน แล้วทำไมต้องท้าทายด้วย คือมันเป็น เอฟ เอ คิว อะครับ frequently asked question นะครับ มันเป็นคำถามที่จะโดนถามแล้วถามอีกถามแล้วถามอีก แต่ถ้ามันเป็นคำถามที่มันไม่มีคนมาตอบอะแกก็เดากันเองสินะ แกก็ไปถามเพื่อนแกสิ กลายเป็นว่าเพื่อนก็อธิบายผิดอีก ก็ทำกันผิดๆไป แล้วสุดท้ายมันก็ไม่มีใครสนใจนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย OKR Master หรือ OKR Champion เนี่ยเขาจะเป็นคนที่คอยขับเคลื่อนครับ คอยตอบคำถามพวกนี้แล้วแล้วไม่ใช่เป็นแบบ passive นะ เผลอๆต้องเป็นแบบ active ด้วย พี่พี่พี่เขียน OKR เสร็จยัง พี่เขียนเสร็จแล้ว พี่อยากใช้ผมดูไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เผื่อจะได้คำให้คำแนะนำอะไรเงี้ย หรือส่วนใหญ่ก็มีคำถามมาหาเขา เขาก็ต้องบอกช่องทางให้ชัดเจนนะครับว่าถ้าใครเขียน OKR หรือทำ OKR แล้วรู้สึกติดขัดไม่เข้าใจตรงไหนยังไงถามคนนี้ได้เสมอ นี่คือลักษณะของ OKR Champion หรือ OKR Master ในบทบาทแรกก็คือเป็น Expert เป็นผู้ให้ความรู้นะ โอ้ยผมไม่ไหวหรอกมั้งอาจารย์ คือจริงๆผมว่านะศาสตร์ OKR เนี่ย ไม่ได้ยากเลยครับ ผมเคยบอกแล้วว่ามันไม่ใช่ rocket science มันไม่ใช่บอกว่าต้องต้องเรียนแคลคูลัสมา สาม ตัว แล้วก็ต้องมีความสามารถระดับ genius ในการคำนวณคณิตศาสตร์ขั้นสูงอะไรเงี้ยไม่มีเลยฮะ OKR เนี่ยใครก็เรียนรู้ได้นะครับ แล้วการที่ OKR Champion เนี่ยเป็นคนภายในองค์กรเนี่ย สำหรับผมเนี่ยนะ เหมาะสมแล้วดีกว่าการที่จะไปเชิญ consult มา ไม่ได้แปลว่า consult ไม่เก่งนะครับ แต่ต้องบอกว่า consult เขาไม่ได้มาอยู่กับองค์กรเราตลอดกาลนะฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ consult มีน้อยกว่าคนในองค์กรก็คือเขาไม่รู้บริบทการทำงานขององค์กรฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางที consult เนี่ยเขาอาจจะตอบได้ว่าเออเขียนอย่างนี้ key result ไม่ชัด แต่เขาตอบไม่ได้ว่าแล้ว key result นี่ควรเป็น key result จริงไหม หรือว่าค่าเป้าหมายนี้มันท้าทายหรือเปล่า ให้ถามผมผมก็ตอบไม่ได้ครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ครับว่าไอ้บางทีท่านใช้ตัวย่อมา ผมยังไม่รู้เลยตัวย่อที่ท่านใช้คืออะไร นะแต่ผมให้ข้อคิดเห็นได้ว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยมันดูไม่ชัดนะ เวลาเขียนบอกว่าทำงานมีประสิทธิภาพเป็น key result เนี่ยมันเขียนแบบนี้มันวัดไม่ได้ มันดูไม่ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้น OKR Champion เนี่ยจะทำหน้าที่ในการ clarify ในการตอบโจทย์เรื่องพวกนี้ บทบาทที่ สอง ของ OKR Champion เนี่ยก็คือบทบาทในการเป็น Facilitator คือกระบวนการ OKR มันไม่ใช่เขียนแล้วจบนะ เขียนเสร็จแล้วมันต้องมีการขับเคลื่อนนะครับ มันต้องมีการบอกว่าอ่ะตอนนี้ ซี อี โอ จะต้องเขียน OKR แล้วจะต้องเสร็จเมื่อไหร่ ท่านจะไปคาดหวังว่า ซี อี โอ จะอยู่ดีๆ เฮ้ย เราต้องมีวินัยเว้ย เราเขียน OKR บางทีบางท่านอาจจะทำนะ ถ้าท่านอินมากๆจริงๆ ท่านก็จะทำ บางท่านท่านก็ยุ่งอ่ะ ท่านก็มีประชุมประชุมอะไรเต็มไปหมด แล้วท่านจะมานั่งเขียนอะไรล่ะนะครับ นั้น OKR Champion จะต้องกดกำหนด time frame ซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดต่อไปนะ กำหนด timeline ให้ชัดเจนว่า เออ จะสตาร์ทให้ ซี อี โอ กับผู้บริหารระดับสูงคิด OKR ระดับองค์กรตั้งแต่เมื่อไหร่ เสร็จแล้วใครจะคิดต่อคิดต่อเสร็จแล้วจะมาอะไรกันยังไง จะมาลิงก์กันยังไง พูดแบบแบบไหน แล้วเราต้องเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไง คือ OKR Champion จะต้องเป็นคนคอยกระตุ้นทำให้เกิดกระบวนการพวกนี้ พอเขียนกันเสร็จแล้วระหว่างทางมันจะต้องมีcheck in ไหม มันต้องมีอัปเดตความก้าวหน้าไหม แล้วจะอัปเดตกันเมื่อไหร่ทีขนาดไหน แผนกนี้อัปเดตหรือยัง แผนกนั้นอัปเดตหรือยัง แล้วสุดท้ายตอนปลายเทอมเราต้องตั้ง OKR สำหรับรอบถัดไปแล้วนะ ปลายไตรมาสรอบถัดไป OKR ทำหรือยัง แล้วทำ one on one หรือยังทำ check in หรือยัง ที่จะมาอัปเดตกันว่า เอ๊ะ OKR ของแต่ละฝ่ายแต่ละหน่วยงานเนี่ย มันทำสำเร็จไม่สำเร็จยังไง คือจะคาดหวังทุกคนจะทำเป็น automatic กันเองเนี่ย ผมว่าโดยเฉพาะในช่วงแรกๆเนี่ยคาดหวังสูงไปนะครับ OKR Champion หรือ OKR Master เนี่ยจะเป็นคนที่คอยขับเคลื่อนเรื่องราวเหล่านี้ จนกระทั่งถึงจุดหนึ่งเนี่ย ถ้ามันกลืนไปเป็นวัฒนธรรมองค์กร กลายเป็น the way of life หรือว่าเป็นวิถีชีวิตของการทำงานที่นี่แล้ว ต่อไปแชมเปี้ยนก็อาจจะหายไปหรือ master ก็อาจจะหายไป เพราะว่าทุกคนก็ทำเป็น master ของตัวเอง หรือเป็นแชมเปี้ยนของตัวเองได้แล้วนะ คราวนี้ มาถึงตรงนี้ผมไปต่ออีกนิดนึงนะครับสำหรับวันนี้ก็คือ แล้วเริ่มทำเริ่มยังไง อย่างนี้ครับ สมมุติว่าตอนนี้เราอยู่ปลายปีแล้วกัน ผมจะเอา loop ทั้งปีมาให้ดูนะ เราก็ต้องเริ่มคิด OKR รายปีและรายไตรมาสของปีที่จะถึงนี้ สมมุติว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ประมาณเดือนสักเดือนพฤศจิกาแล้วอ่ะก่อนที่จะขึ้นปี สองห้าหกห้า ใช่ไหมสมมติผมใช้ปีปฏิทินกันแล้วกันนะครับ อาจจะต้องเริ่มคิดกันแล้วว่าองค์กรเราในปี สองห้าหกห้า เนี่ยอะไรคือ OKR ระดับองค์กร คิดกันให้ออกก่อนว่าปีหน้าอะไรคือ priority อะไรคือสิ่งที่เราอยากจะทำให้สำเร็จ ต้องคิดตั้งแต่พฤศจิกาเลยเหรออาจารย์คิดธันวาไม่ได้เหรอ กลางธันวาทันไหมคำถามนี้ก็ตอบยากครับ ถ้าองค์กรท่านมีอยู่ ห้า คน สิบ คนเป็นสตาร์ทอัพกลางธันวาก็ทันมั้งครับ แต่ถ้าเกิดองค์กรท่านมีเป็นหมื่น แล้วท่านทำ OKR กันทุกคนอย่างเงี้ยไปกลางธันวาเนี่ยท่านจะทำไม่ทัน เพราะว่ากว่าจะมันมีหลายเลเวลไงนึกออกไหมฮะ มันมี hierarchy มันสูงเนี่ย ท่านอาจจะต้อง step back มา จะเร็วจะช้าเนี่ยขึ้นอยู่กับแต่ละที่ แต่ถ้าส่วนตัวถามผมนะ ถ้าท่านเพิ่งเริ่มใช้เป็นครั้งแรกเนี่ย เริ่มเร็วหน่อยก็ดีครับ เพราะครั้งแรกเนี่ยมันจะมีแต่ความสับสนครับ เขียนมาครั้งแรกอาจจะต้องกลับไปเขียนใหม่ กว่าจะสรุป OKR ระดับบนได้อาจจะใช้เวลา สอง สัปดาห์ แล้วมาระดับ N ลบหนึ่งอีก N ลบสองอีกท่านกี่กี่เลเวลล่ะ ท่านก็ต้อง step back ไปเรื่อยๆ เอาคร่าวๆสักสัปดาห์ละหนึ่งเลเวลอะนะครับ ถ้าท่านมีสี่เลเวลท่านก็เตรียมไว้ก่อนเลยสัก สี่ สัปดาห์นะครับ องค์กรทำ OKR รายปีเสร็จทำ OKR รายไตรมาส ไตรมาสเนี่ยไม่ต้องทำสี่ไตรมาสนะครับ OKR เนี่ยจะทำทีละไตรมาส รายปีเสร็จปุ๊บก็ทำไตรมาสที่ หนึ่ง แล้วจบ พอองค์กรทำเสร็จปุ๊บ N ลบหนึ่งมาทำต่อ ใช่ไหมในแต่ละจะเรียกว่าอะไรอะ business unit อะไรก็แล้วแต่นะทำ OKR เพื่อตอบโจทย์ OKR องค์กร ซึ่งจะตอบโจทย์ไม่ตอบโจทย์ก็ต้องไปคุยกับคนที่เป็น ซี อี โอ ใช่ไหมหรือเอามามามาเปิดกันเอามี session ซึ่งเนี่ย OKR Master หรือ OKR Champion เนี่ยเป็นคนคนนัดเนี่ยแหละ เฮ้ยพี่พี่ต้องคุยเรื่อง OKR กันแล้วนะ อ่ะ ถ้า N ลบหนึ่งพวก C level ทำ OKR ของตัวเองเสร็จ ก็เป็น Department Manager ต่างๆทำ OKR ของตัวเอง ซึ่งก็เป็น OKR ของ Department นั่นแหละ แล้วไปตอบดูว่าไปตอบ OKR ของ C level แต่ละท่านจริง จริงไหมยังไงก็พูดคุยกัน ลงมาจนกระทั่ง Individual คำถามที่ผมเคยเจอคือ เอ๊ะ ทุกคนต้องทำหรือเปล่า คำตอบคือแล้วแต่ครับ Google ก็ทำทุกคน แต่บางที่เขาบอกไม่ได้หรอก ทุกคนจะสับสนไป ให้ทำเฉพาะระระดับ C level ก็พอก็มีนะครับ บางที่บอกว่า เอ้ย ผมลงมาถึงระดับ Manager ก็ได้อีก ถ้าถามผมผมก็บอกแบบนี้ ถ้าท่านยังไม่คุ้นเคยเลยเนี่ยทำระดับบนๆก่อนจะดีกว่า เพราะว่าเรียนรู้ไปก่อนนะ เรียนรู้ไปก่อน C level เรียนรู้กับ ซี อี โอ กันไปก่อนก็ได้ ถ้ายังไม่มั่นใจ นะแล้วถ้าเรียนรู้แล้วเดี๋ยวไตรมาสถัดไปเข้าใจแล้วก็อาจจะลงมาถึง manager ให้เขาทำก็ไม่สาย นะถ้าองค์กรท่านใหญ่มากๆอ่ะถ้าไม่ทำพร้อมกันทั้งหมดเนี่ยมันเกิดความสับสนแล้วเสร็จแล้วเนี่ยท่านไม่มีเวลาอธิบายเขียนกันมั่วซั่วกันไปหมดเนี่ย อาจจะเกิดความล้มเหลวก็ได้ความล้มเหลวคือคนเขาเขียนเขียนมั่วๆไป ไม่เห็นเข้าใจเลยว่ามันต่างยังไงกับ เค พี ไอ อะไรเงี้ยมันอาจจะเกิดเหตุการณ์นั้นได้ ซึ่งถามว่ามันร้ายแรงไหมมันก็คงไม่ได้ร้ายแรงอะ แต่สู้ค่อยๆเริ่มเนี่ย หรือมีบางที่เนี่ยเขาจะค่อยๆเริ่มบาง department เขาก็บอกว่าทดลองกับ business development ก่อน เอาเอา department เนี่ยเป็นเป็น pilot area pilot project นะครับเป็นโปรเจกต์ทดลอง แล้วก็เริ่มทำกัน ก็สามารถทำได้อีก แล้วพอทำเป็นแล้ว คุ้นเคยแล้วจะไป department อื่นๆ ที่หลังก็ค่อยว่าไป นะครับ อันนี้คือกระบวนการอันแรกที่จะต้องทำนะครับ จะหยุดอยู่เลเวลไหนแล้วแต่ความเหมาะสม ถ้าเป็นสตาร์ทอัพบางทีเขาก็ทำทุกคนเพราะว่าก็มีคนอยู่ สิบ คนเองอะ มันก็ไม่ต้องมีเลเวลเลเวลอะไรมากมายวุ่นวายใช่ไหมนะ คราวนี้พอเริ่มต้นละ สมมุติว่าตอนนี้ทุกคนมี OKR ทุกคนที่ต้องมีนะมี OKR แล้วยังไงต่อ ระหว่างไตรมาสเพราะ OKR มันเป็นรายไตรมาสใช่ไหม แต่ละคนเนี่ยสมมุติว่าผม assume ว่าตอนนี้มีเฉพาะ manager ที่ใช้ OKR นะ เขาอาจจะไม่ต้องเป็น OKR รายปี รายปีมันขององค์กรนะ องค์กรจะมีรายปีกับไตรมาสหนึ่ง ถ้า Department หรือถ้าเป็นพนักงานเนี่ยก็อาจจะมีแค่ไตรมาสก็พอ หรือจะมีรายปีก็ได้ไม่ว่ากัน แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะมีไตรมาสเขาก็จะนั่งดูละ OKR ไตรมาสเขาเป็นแบบนี้ สิ่งที่ต้องทำระหว่างระหว่างไตรมาสก็คือการ track progress track progress ก็คือการ ติดตามความก้าวหน้า ใครติดตามก็ต้องหัวหน้าใช่ไหม แต่ต้องมี OKR Champion หรือ OKR Master มาคอยกระตุ้นบางทีหัวหน้าก็ลืมตามอีก ติดตามบ่อยแค่ไหนอีกอ่ะ ติดตามบ่อยแค่ไหนต้องถามบอกว่าแล้วองค์กรท่านเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเร็วแค่ไหน ถ้าเป็นสตาร์ทอัพหลายที่เขาก็ทำกันทุกสัปดาห์ OKR เป็นไง OKR เป็นไงนะ คุยกันทุกสัปดาห์ ถ้าเป็นองค์กรที่ใหญ่หน่อยแม้ทุกสัปดาห์มันจะถี่เกินไป ก็อาจจะทุกเดือน หรืออย่างน้อยๆ กลางไตรมาสมาคุยกันสักทีหนึ่ง ว่าตอนนี้เดือนครึ่งผ่านมาแล้วอะ คุณทำอะไรไปแล้วบ้าง อย่างน้อยๆ ควรจะมีการอัปเดต เหตุผลเพราะว่าถ้าเราไม่อัปเดตเรามักจะไม่ได้ทำหรือเรามักจะลืม แล้วพอตอนสุดท้ายจะมา reflect กันก็เร่งทำกันตอนปลายไตรมาสมันไม่ work นะครับ เพราะนั้นเนี่ยค่อยๆทำไปแล้วก็อัปเดต อัปเดตเนี่ยท่านบางคนกลัวบอกโอ้โห อัปเดตมันเสียเวลาหรือเปล่า ไม่ได้เสียเวลานะฮะ ท่านจะแทรกไปกับการประชุมปกติที่ท่านเคยประชุมอยู่ก็ได้นะครับ เช่นท่านท่านเคยประชุมกันทุกเดือนอย่างเงี้ย ท่านก็ประชุมกันต่อไปเป็น operating meeting ของท่านนะครับ เป็นการประชุมตามปกติของท่านเนี่ย ท่านก็ประชุมตามปกติไป แต่ถึงเวลาเนี่ยอาจจะมีวาระเรื่องอัปเดต OKR แค่นั้นเองครับ พอใกล้ๆปลายไตรมาสอย่าลืม สอง กิจกรรม กิจกรรมแรกก็คือกิจกรรมในการสร้าง OKR ในไตรมาสถัดไป ซึ่งตอนนั้นท่านพอจะรู้แล้วล่ะว่าไอ้ไตรมาสนี้ที่ท่านตั้งท้าทายท่านทำอะไรไว้ท่านทำสำเร็จไม่สำเร็จ ถ้าไม่สำเร็จท่านจะทำต่อไหม ถ้าทำต่อมันก็จะกลายเป็น OKR ใน loop ถัดไป ถ้าทำไม่สำเร็จแล้วท่านคิดว่า OKR ข้อนี้ไม่ work ก็เลิกโยนทิ้ง หา OKR ข้อใหม่เข้ามานะก็ว่ากันไปนะครับ กับอีกอันนึงพอสิ้นไตรมาสเนี่ยเราจะมีคล้ายๆเป็น one on one meeting กับ manager กับหัวหน้าเรา ไม่ได้เอามาประเมินเงินเดือนนะครับ ไม่ได้เอามา ให้โบนัสอะไรนะ แต่เป็นการประเมินว่า OKR ที่ท่านทำได้ทำไม่ได้มันเกิดขึ้นเพราะอะไร มีอะไรที่เราต้องเรียนรู้หัวหน้าให้ feedback เราเราให้ feedback กลับว่าเฮ้ยผมทำไม่ได้เพราะผมติดขัดตรงนั้นตรงนี้ ผมอยากได้ให้หัวหน้าช่วยอันนั้นอันนี้ หัวหน้าอาจจะบอกว่าที่คุณทำไม่ได้วิธีการผมคิดว่าน่าจะเปลี่ยนใหม่นะ มันคือ one on one meeting นะมันจะเกิดขึ้นปลายไตรมาส scoring เราเคยผมเคยพูดไปแล้วนะครับ มันก็เป็นศูนย์ถึงหนึ่งก็ว่ากันไปนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยฟังย้อนกลับไปฟังได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ วันนี้คงอัปเดตให้เป็นเรื่องของการ implement การนำไปใช้ให้ท่านเห็นภาพนะครับ เอาละครับ มาถึง session ที่ สอง ที่ผมก็ทำมาตลอดคือ ผมทำ OKR ด้วยนะครับ แต่เป็น OKR ส่วนบุคคล แล้วท่านลองทำดูนะครับ ผมเอามา OKR ส่วนบุคคลมาเล่าให้ฟังไม่ใช่อะไรครับ อยากให้ท่านลองทำบ้าง ถือโอกาสว่าถ้าฟัง OKR Weekly ทุกสัปดาห์ ฟังอาจารย์นพดลอัปเดต OKR ส่วนตัว ก็อัปเดตของท่านเองด้วยก็ได้นะครับมาเริ่มกันเลยนะครับ Objective ข้อที่ หนึ่ง เรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง Key Result หนึ่งจุดหนึ่ง ในไตรมาสนี้เนี่ยจะอ่านหนังสือให้จบ สามสิบ เล่มนะ week นี้เป็น week ที่ สิบ ของไตรมาสแล้วนะครับ ผมอ่านไปแล้ว ยี่สิบหก เล่มนะ อีก สี่ เล่มกับอีกประมาณสัก สองถึงสาม สัปดาห์น่าจะสบายๆนะครับ น่าจะเกินด้วยซ้ำนะ Key Result หนึ่งจุดสอง เขียน paper ให้จบหนึ่ง paper เขียนไม่ได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ค้างไว้ตั้งแต่ week ที่ ห้า แล้ว ไม่มีอะไรอัปเดตเลย ต้องต้องสารภาพและยอมรับนะครับ แต่ก็กำลังจะทำนะ Objective ข้อที่ สอง แบ่งปันความรู้เพื่อทำให้สังคมดีขึ้นนะครับ Key Result สองจุดหนึ่ง เขียนหนังสือให้จบ หนึ่ง เล่มนะ ผมไม่ได้เขียนจบอย่างเดียวนะครับ ผมตีพิมพ์แล้วด้วยนะครับ เพราะนั้นได้คะแนนเต็มไปแล้วตั้งแต่ week ที่ เก้า นะครับ หนังสือก็ Personal OKR นะครับ เป็นหนังสือเรื่องนี้เลยนะครับ ก็ถึงไหนๆก็ประชาสัมพันธ์เลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้มีคนถามมาว่ามีวางจำหน่ายที่ไหนแล้วบ้าง มีทุกที่แล้วนะครับ ที่ร้านนายอินนะครับ ร้าน ซี เอ็ด ร้าน บี ทู เอส ท่านเข้าไปดูได้นะครับ หรือจะสั่งออนไลน์ก็ทางนายอิน ซี เอ็ด และ บี ทู เอส นะครับ Key Result สองจุดสอง มีคนฟังพอดแคสต์ หนึ่งหมื่นห้าพัน ดาวน์โหลดต่อวันนะครับ ตอนนี้ใกล้เคียงมากแล้วนะ week นี้เพิ่มมาเป็น หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย ดาวน์โหลดต่อวัน วิธีการคำนวณคือผมเอาจำนวนยอดดาวน์โหลด สามสิบ วันล่าสุดแล้วหารด้วย สามสิบ นะทำไมถึงทำแบบนั้น เพราะว่ามันจะได้ stable นะ ถ้าเอาวันต่อวันเดี๋ยวมันจะขึ้นขึ้นลงลงนะครับ Key Result สองจุดสาม มีองค์กรใช้ OKR เจ็ด องค์กรนะครับ ตอนนี้ confirm แล้ว เจ็ด นะครับ ก็ beat เป้าหมายนะครับ ถือว่าทำได้ได้ครบนะ Objective ข้อที่ สาม นะครับ มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี Key Result สามจุดหนึ่ง วิ่ง สามร้อย กิโลเมตร และน้ำหนักตัว เจ็ดสิบแปด วิ่งตอนนี้ได้ สองร้อยยี่สิบสี่จุดหก on track นะครับ เหลืออีกประมาณ สาม สัปดาห์นะครับ สัปดาห์ผมตีว่าผมขาดอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบห้า กิโลเมตร ก็สัปดาห์ละ ยี่สิบห้า กิโลเมตร หมายถึงว่าต้องวิ่ง ผมวิ่งวันละ ห้า กิโลนะ ก็วิ่ง ห้า วันต่อสัปดาห์ ผมก็จะได้ตามเป้าหมาย on track แต่ไม่ง่ายนะ ต้องบอกว่าไม่ง่าย น้ำหนักตัวเนี่ยลดลงนะครับ เป็น แปดสิบเอ็ดจุดสอง จาก แปดสิบเอ็ดจุดห้า ในสัปดาห์ที่แล้ว แล้วต้องบอกว่าเกือบจะเป็นน้ำหนักตัวที่ต่ำที่สุด แต่ยังไม่ต่ำที่สุดนะ ผมเคยต่ำไปถึง แปดสิบจุดหก นะ เดี๋ยวจะทำให้ได้นะครับ ในสัปดาห์นี้จะพยายามนะครับ แล้วก็ Key Result สามจุดสอง คืออยู่ในอยู่กับครอบครัว ยี่สิบห้า วัน ซึ่งเคยเรียนให้ฟังนะครับ definition ของผมก็ตอนนี้ก็คือ การที่อยู่บ้านและไม่ได้มีการสอนนะ ไม่ได้มีการสอนแต่ประชุมไม่นับกันละกันนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดนับมันจะเป็นศูนย์วันเลยนะ ก็ทำได้ ยี่สิบสาม วันแล้วนะครับ เหลืออีก สอง วันจะครบเป้าหมาย แต่บางคนบอกโอ๊ยสบายๆเสียจานไม่นะครับ เพราะว่า เท่าที่ดูตารางไม่กล้าดูอีกนะ <laughs> คือมันเต็มเหยียดเลย เจ็ด วันรวดนะครับ เพราะนั้นอาจจะท้าทายนิดนึงนะครับข้อนี้แต่ว่าก็โอเคก็ก็ลองดูนะครับ นะก็ทำมาทั้งหมดเลยนะครับ ครบแล้ว OKR สาม ข้อเนี่ย คือ เอามากระตุ้นให้ท่านทำอ่ะนะครับสำหรับใครที่ไปซื้อหนังสือไอ้ Personal OKR อ่านเนี่ยท่านจะรู้ว่าที่มาที่ไปของ OKR สาม ข้อนี้มาจากไหนนะในหนังสือเล่มนี้ผมเขียนละเอียดเลย ว่ามันมันไม่ใช่อยู่ดีๆคิดมามั่วซั่วนะมันมีการมันมีขั้นตอนในการคิดมาในการสร้างมา มัน exactly อันที่ผมอัปเดตเลยนะครับในหนังสือเล่มนั้นนะนะแล้วเผื่อท่านจะอ่านแล้วผมกระตุ้นนะไม่อยากให้อ่านเฉยๆอ่ะ ผมอยากให้ท่านอ่านแล้วอัปเดตแบบที่ผมทำอ่ะถึงแม้ว่าท่านอาจจะไม่ได้ทำพอดแคสต์นะท่านก็อัปเดตได้นะไม่ต้องมาบอกใครก็ได้ครับอัปเดตส่วนส่วนตัวส่วนบุคคลไปเลยก็ได้นะครับ โอเคก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับก็ยังติดตาม OKR Weekly กันได้ทุกสัปดาห์นะครับมาสัปดาห์ละครั้งในวันพุธนะครับท่าน ติดตามทุกสัปดาห์ผมมั่นใจว่าท่านทำ OKR ให้กับองค์กรได้สำเร็จแน่นอนหรือ OKR ส่วนบุคคลท่านก็ทำสำเร็จถ้าเกิดท่านท่านฟังแล้วท่านทำด้วยนะถ้าฟังเฉยๆมันก็ได้แค่ฟังนะครับโอเคนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.